สวัสดีจ้าแฟนครับทุกคน มือนี้ยายจ้าไม่กล้าผ้ามวนด้วยจ้าเด้อพอลงทงลงทาหากินหาอยากกันด้วยจ้าเด้อ
สวัสดีครับ
ไป แฟนครับ สุผู้สุคน เขามาแล้วก็ เป็นกำลังใจให้ยายในเด้อยายไปหากินหาอยากล่ะ หาสอนแต่ท้องว่าใดอันใดเอาอันนั้นเนาะจ้าเนาะ ไป แห้งแรงแห้ง เนาะพี่น้อง ไปหาสอนใน สะมา หนามมันบ่ทันลงหนามมันบ่ทันผลบ่ทันตก มันบ่มันก็ติดตามยายได้เด้อจ้า <laughs> ก็น้องนั่นก็มา เด้อจ้าเด้อปิดโรงเรียน วันปิดโรงเรียนก็มา น้องพี่น้อง ไป ไป ยากเรามันจะเทือนเนาะพี่น้อง ไป เขามาแล้วก็ ขอบคุณหลายๆเด้อที่มาเป็นกำลังใจให้ แฟนคลับสุผู้สุคน ชีวิตไม่สิ้นเฮาก็ต้องดิ้นกันไปเนาะพี่น้อง ขอบคุณแฟนคลับ สุผู้สุคน ที่มาเป็นกำลังใจให้ยาย เด้อจ้าเด้อ พ่อใหญ่ หาหยังกับเบิ่งใหญ่ พ่อใหญ่จะไม่แห้งเห็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ไป ยายก็เว่าลงหน้าลงหลัง <laughs> โอ้ซ้ำซากกัน ยังได้ก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้าเด้อ ไปบัดนี้ ลงลุยต่อ
ถอดเกือบ
เออ ถอด ให้มันมานี่เด้อเจ้า ให้เจ้าหน้า เนี่ยก็ได้ เออ ยายก็ไปใกล้บ่ได้เนาะยายก็จะพาหลาน ปิดโรงเรียนยายก็จะพาหลานหากินหาอยากอยู่แถวนี้เลยจ้า ไป
ด้านนักบ่ได้นะ
อ๋อ ฝนก็บ่ตกจักเสือเนาะพี่น้อง
มื้อนี้แหละที่มาแห้งพี่น้อง
<laughs> ข้าวนะเฒ่า คนอยู่ตู้เพิ่นว่าสิมาติ
มามื้อนี้แหละ
อืม อ่า ได้เอาได้เอาอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะไป
ถือโอ้ถือป้าเอาป้า
ให้ถือหลายๆแน่ป้าก็ถือแน่พี่น้อง อืม อืม <laughs> อืม สิอ้อมมากกว่าที่เฒ่าจักสิยก ขึ้นเลยนะ โอ้ยเอา เอาทุกอย่างเลย อืม นี่พี่น้องถ้าท้องว่าผักบุ้ง ก็มีงาม อืม ยกขึ้นลูกยก โอ้ใหญ่ไป ใหญ่กระยานตก บึงท่านอันนี้ มันสั่นเนาะพี่น้องเนาะ ยกขึ้นลูกยกขึ้นแล้วก็เออ เออ จะได้ละเท่า เอาเอาเอาคู่มาเก็บเอาคู่มาเก็บไปเบิ่งไกลๆได้จ่าเด้อ เออ เอา เปิด
กุ้งพี่น้องกุ้ง
ให้เขา กุ้งเก็บเอา เก็บเอาเลยอืม นี่พี่น้องเอาลูกเก็บแล้ว นี่เห็นบ่
กุ้งเก็บกุ้งพี่น้อง
ตัวนี้เขาอื่นมึงหัวคุ้ยเนาะเท่า มันหน่อย อืม
อี รุดมือรุดตีนเนาะพี่น้อง โตมันใหญ่บ่
อ๋อ
ตรงนั้นมึงเก็บบ่ ต้นนี้ก็ตอบดึงมากทีเดียวเนาะ ปลูกมันตัวน้อย
อืม
ไอ้ตัวนี้กุ้งตัวใหญ่
มองอะไรดิ
สนสนนี่บ่
บ่มี
นั่น
ว่าเต็มอีหลีอยู่
อืม
กุ้งก็ว่าฟ้องอีกุ้ง
<laughs> ไปลูกสู้ เยี่ยม
พลิกที่ละกินเลย
อืม พุ่นยับไปหิมหิมพุ่นให้อยู่กลางก่อน เขาเอาเอากลางก่อนลูกจะค่อยออมมาอีก เอากลางอยู่นี่เอากลางแล้วค่อยออมมาหาแม่ ออมไปทางหัวนอนเด้อให้พ่อมึงออมไปทางหัวนอน ไป
มองไม่แล้ว
ไม่อยู่เมืองไหนต้นหนา ว่า ย่านเข้าใหม่ถิ่มลงเนาะพี่น้องเนาะค่อยตอบไปเด้อลูกเด้อ อืม ให้ยื่นลูกยื่นยื่นให้พ่ออ้อม
อ้อมได้มันอยู่อ้อมได้
อ้อมได้อยู่อ้อมมาอ้อมมา อ้อมได้อยู่
อ๋อ ออกที่ละโซ่ยืนอยู่หันแหละ
ยื่นลูกเออ
ไม่
ค่อยอ้อมไปเรื่อยๆเออนี่ ให้มันมันแน่
ต่ำๆทีละมัน
เออเอาลงต่ำๆเอาลงแท่งไว้
แม่นทางโยก
เออ ลูกหวกนี่ ลูกหวกนี่บ่มี
มันแน่เขามาที่ละแน่
เป็นขาหมดบ่
อ๋อ อ๋อ
เออเอา
ว่าไม่ไม่ไม่ ดึงออกไปที่ละบัดนี้
ดึงมา พุ่นพออ้อมไปพุ่นไกลๆไปไกลๆหิมพุ่นติเนาะ
ยุงประกอบหินเลยมีแต่ใหม่
ตี
โอ้
เออ
น่ะ
อือ อ๋อ อือเอาน้องนั่นเด้ ไปจูพุ่นเลยลูกไปจูพุ่นเลยเออเออน้องนั่นเตะไปซิวให้ออกมา เออเออ <laughs> เอา มันมันมัน ดึงขึ้นมาลูกบัดนี้ ดึงขึ้นมา เอออึบ เออ เออเออ ดันมือขาทัน ออกหมด ออกหมดน้องนั่น โอ้มาถือผักบุ้งเนาะ มาลูกดึงขึ้นมาพี่ลูกดึงขึ้นมาพี่บัดนี้
ดึงไปจะได้ขี้ดิน
นะ
มันจะหัวไปได้
โอ้คิดดีหลายนะ ต้อมลูกต้อมกันสันเออ เออ
ก็บ่หลายดอก
เออขี้ดินได้หูถือ
เอาดึงไปบัดนี้
ดึงมาบัดนี้ ล่างล่าง เปิด อืม
ดึงยังกับบ่เป็นเนาะ นั่นนะ
อืม ปาดพี่น้อง อืม
กุ้งว่ะพี่น้อง
มีแต่
กุ้งฝอย
ไม่หยังเขาอื่นนี่
หัวควาย
ไม่หัวคุ้ยด้วยจ้าด้วย กุ้งกุ้งกุ้ง จะท่องเก็บอีกุ้ง เปิดนี่ยายก็จะเก็บมึงอีกุ้ง นี่ป้าซิวเนาะพี่น้องเนาะนั่น เอ้ยเดี๋ยวพ่อตำปุ่นก็เอา เห็นบ่พี่น้องนี่ อ๋อ อ๋อเห็นบ่พี่น้องเปิด ปลาซิวมีแต่เมใหญ่ๆ
นั่น ยิบยาทีมาแม่ลูก กุ้งมันก็อยู่น้ำหนีว่ะ
นี่ขี้ต้มนี่แหละ <laughs> เหลือเอาเก็บแต่ตัวอีกุ้งเด้อ อ่า มาบัดนี้ มันก็มีอันบ่หมานบ่หมานไว้ใส่แล้วเนาะจ้ะเนาะ อันถือบ่ถือ เออฮอนฮอน
เดี๋ยวเดี๋ยวปลาดุกตี
ปลาดูตีนเอ้าไห ได้บ่ หาข้อปึ๊บ <laughs>
ออกไปแล้ว
ออกไปแล้วโอ้ยบ่ทันซ้ำฮอนลูกฮอนเอือฮอนตอมเข้าไปให้พ่อเอือ อือ
ยกขึ้นเลย
ถือปลาซิวสองตัว แม่นบ่ คือตัวเดียว <laughs> ไปประมาณเด้อ ไป น้องไหม หากินไปเรื่อยๆ <laughs> เออ เบิ่งบรรยากาศ อยากสิไป น้องไหม น้องไปเฮือนใหญ่เนาะจ้ะเนาะ
เอ้ยฝนสิมาละได้นี่
ไป
ฝนสิมาตอนเช้านี่
อาคนนี้ตะท่องหุ่นตะท่องห่อแพร่ไปล่ะ <laughs> ยายก็ออกมาแต่เสาซุมือ กันหาแถวบ้าน หาแถวบ้านออกมาแต่เสา
อย่าเห็นหนัง
<laughs>
เดินถือกินที่นี่นะแต่นี้อยากเจอ
ลงสอนเมืองอีกูเมืองซานี่ได้จ้าเด้อ ให้มันหมานเนี่ยเด้อจ้าพ่อได้ปน อืม ลองเบิ่งอีกุ้งเบิ่งเด้อจ้าเด้อ หาเบิ่งสุสะสุสะเบิ่ง <laughs> อืม ให้เอาขึ้นเบิ้ง มานบ่มานไก่หูบัดนี้แหละเนาะพี่น้อง ปลาซิวมันมีอยู่ หากมันบ่ถือเขาตอมองมันถืออยู่เนาะพี่น้อง นี่แล้วเบิ้งอีกุ้งเบิ้ง มาเอาขึ้นมาเบิ้งเท้า ถ้าทองว่า บ่ใครถือไปไปมา
ถือไป
อันนี้ไหม บ่ถือเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> มื้อนี้ได้กินแหว
บ่ได้กินดอกแนวนี่
ได้กินอูอยู่ ป๊าดมีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้อง
ตัวนี้ใหญ่อีหลี พ่อกันนี่
อืม พี่น้อง
ยางไว้ไว้ที่ข้างขอบบ่ต้องอันนั้นหรอกวิ่งเพ่งๆมันก็ตึ้งไว้แล้ว
ให้มันไปหิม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  มันดึงไปหิมเบิ่งเนาะพี่น้องมันสิหมานบ่ ให้มันหมานนี่เด้อ <laughs>
โอ้จริงๆเลยผูเขาหิ้งเลย เออเขาว่ายางได้เจ้าของนะแม่
เออ <laughs> พาหลานหากินหา
มาเขาว่ายางได้เจ้าของให้มันถึงฟัง
เขาหิมแม่ลูกเครื่องพังแม่
มันได้ร้อยหัวมันซาป้ามันจะมุดได้สิบัดนี้
อืม
ขึ้นก็ขึ้นเท่าเวทโตกที
อืมพี่น้อง
ย่างเขาไปพูดปลา
เขายางมาหิมยางมาหิม
ย่างเขาไปมันจูปลาเลย
เออน่ะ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 
บอกว่าคันดึงจริงๆนะ
อืมอืม
เออน่ะด้านเข้าไป
<laughs>
ด้านเข้าไป
ไล่ไล่เออน่ะให้มันมันเด้อจ้าเด้อ
เออนั่นล่ะ
อืม
ตัวนี้มันสิเต็ม
เออ อืม
เอาเลย อย่าเตะไปใหม่อย่าพ่อ ยื่นยื่นยื่นพอจะหมุนอีหยังตัวนี้
อ๋อ
ยื่นเขามาเทียเขามาฟังเทีย
ตอบมาเลยเด้อตอบมาเก็บอยู่พี่เลย <laughs> ยายบ่หูซูมเนาะจ้าเนาะ เป็นจะได้ล่ะ
เต้นเลย
เอเล่เลยติ
มึงมันดีดมึง กูกูกูมันสัตว์ออก
โอ้ไปเบิ่งไกลๆเนาะพี่เอาไปเบิ่งไกลๆเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งไกลๆเด้อจ้าเด้อนั่นพี่น้อง ต้อมลูกต้อม
มือดีๆนะ
อืม
นั่งเนี่ย
ไห้เป็นจะได้ เบิ่งใกล้ๆละจ้า
อยากจะมาเบิ่งใกล้ๆ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว นะ
ไห้
มาเบิ่งใกล้ๆ
เอเล่เลยพี่น้อง
เอาว่ามาเบิ่งใกล้ๆเลยจัดมายืนอยู่ตึงๆเฮ้อ
เออ ไห้ ไห้ ไห้
หาจะได้ที่จับไว้
อ๋อ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่
มามามาพี่น้องมา
พี่น้อง
เฮ้ยพี่น้องเบิ่ง
เทออกเอาลงล่างน้ำ อ๋อ อ๋อ นี่พี่น้องเลยพ่ออูอยู่เนาะจ้ะเนาะ
นั่นพี่น้อง
เห็นบ่เอเล่เลยพี่น้อง นี่เห็นบ่ มันมัน มันอยู่เด้อจ้าเด้อ ไป
มันหลุดออกได้จังได คือกูมัดไว้อย่างดี
อืม อืม เขาหิมลูกเขาหิมเออ เออได้มาได้อีกทอกันอีกแบบอุเลยพี่น้อง อุกินแสบๆเลย นั่นเออ ถ้ากลางมาหาลงได้จ่าเด้อ อย่ามันลึก หลานอยู่ที่ในหิมหิม <laughs> ให้ตาทองลง <laughs> เออนะ เออนะเออนะเออ เออนั่นเก่งเก่งเว้ยสู้ลูกสู้ อืม สู้สู้ เขาไปหิมอีกลูกหิมอีกหิมอีกเออเออ <laughs> มาหมาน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 
ล่อแล้วมัน
แน่เออนะ อืม นี่ ตอม
นี่บ่ถือบ่ขึ้น
เออมันตื่น
ตื่นคือเดียวนึงได
<laughs> เอา ตอมเขาตอมเขา
ที่บ่เห็นดีพ่อตอด
ถ้าลุนมึง ได้น้องนั่นเนี่ยพ่ออู้บ่ละลูก ถืออยู่ถืออยู่ดินอยู่พี่น้องนั่น เอเลอยู่คือเก่าเนาะเถา นั่นแม่นบ่
บ่หลายพี่น้องมีหัวควาย
ไม่หัวข้วยก็เอาหัวข้วยก็กินได้
คันอู้ใส่มีหัวควายมัน
เออ
เอ้า
หัวข้วยก็กินได้เด้อจ้า ให้มาบัดนี้เอามา มาบัดนี้ ไอ้เอา
นี่ นี่พี่น้อง นี่มันลุกขึ้นไปแล้ว
<laughs> เออ
อืมโทษเจ็บบ่พี่น้องนั่นิ
เห็นบ่ เป ดนี่พ่ออู้เลยเนาะจ้าเนาะ
นี่
ยายกับสิพ่อแล้วเนาะจ้าเนาะ
จ้า ตัวใหญ่ตัวใหญ่อยู่ข้างหลังโอ้ย
เห็นบ่พี่น้องมานมานมาน เออได้หลายอยู่เนาะจ้าเนาะ อืมยายก็สิจบคลิป ได้หลายอยู่เนาะจ้ายายสิจบคลิปหาสอนไว้เพียงแค่นี้แหละขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณที่ติดตามยายมาตลอดยายรักพี่น้องเด้อจ้าเด้อจะคอยติดตามคลิปยายต่อไปได้เด้อจ้าเด้อนี่
สวัสดีครับ
คลิปทำมาหากินมือนี่สอนกระเสบเสบวิกระเสบเสบเพื่อได้หลายอยู่จ้าขอให้แพทย์ครับอยู่ดีไม่แห้งสุขภาพแข็งแรงสุผู้สุคน ยายรักพี่น้องเด้อจ้า
สวัสดีครับ
เดี๋ยวก็ <laughs> เถือสองค่ะเดี๋ยวคอยติดตามคลิปยายต่อไปได้เด้อจ้า บายบายจุ๊บจุ๊บ